ไม้นี่ เขาเจ้ามารับยาม เต็มๆ นี่ โอเค โดนแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับ ตัวใหญ่เติบ เดี๋ยวพาไปเมืองหลังต่อไปครับ สวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกับเซียนแข่วบ่วง200หนูน้อย3ตัวครับมื้อนี้มาซ้ำหมายเก่า นี่ครับ หนูนา ซ้ำหมายเก่าครับ มื้อนี้มาประมาณ299หลังมื้อนี้บ่วง เดี๋ยวมาตามลุ้นกันมึงว่าสิได้จักตัวแล้วครับ ซ้ำหมายเก่า เซียนแข่วว่าบ่ยอม ต้องเอาให้ได้ ไม่รอด บ่วงต้องกลม บ่กลมมันบ่เข้านะเซียนแข่วว่า ดิก เอา
เสียบเสียบ มองนี่แล้วเนาะ
เต็มเต็ม
ว่าละ
เยอะ นะครับหลังต่อไป
ทางมันแล่นนะ
มีทางเรียนบ่
มันตายอยู่นี่ติ มันเหม็นอยู่นี่ อันนั้นตายเลย
ก็นี่ละ
เหม็นบ่ เหม็นบ่
นี่กินหน่อยๆวะ มันจะขวยเลยครับนี่ขวยบักนี่โอ้ โอ้ เดี๋ยวคืนนี้จะพามายาม มันจะขวยใหญ่ๆเลยโอ้ แน่นอน เซียนแข่วว่าซ้ำหมายเก่านี่บ่มีรอด เจอแท้ หลังต่อไปครับ เหยียบไม้ไว้ ให้เขาเจ้ามาลักยาม เต็มๆ ฮูนี่ บ่เหลือ พามายามบ่วงยามเช้าครับ ไม่ชน โอ้ หลังนี้โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ <coughs> โดนแล้วครับ ไซส์พอดีครับ โอ้ย ถืกแล้วครับ มาแล้วตัวนึง ตัวนี้เติบอยู่ เดี๋ยวพาไปหลังต่อไปครับ นี่ไม่ชน นี่ก็บ่ชน หลังนี้ไม่ชน อ้าย โดนอีกแล้วครับ <coughs> หลังนี้โดนอีกแล้ว โอ้โห เดี๋ยวมาเบิ่งโตครับ นี่ครับ ไซส์ใหญ่เติบครับ แต้มที่สองครับ สวยงาม อ้วนปึ๊ก บักเอฟ เดี๋ยวพาไปเบิ่งหลังต่อไปครับ หลังต่อไปครับ อู้ย ติดอีกแล้วครับ อู้ย ใส่พอดี โอ้โห ใส่พอดีเลยครับ จิ๊บเจี๊ยบ นี่ครับ มันเลยครับ เดี๋ยวรอดูครับ
โอ้ย
โอ้ย ถืกอีกแล้วทั้งนี้
เดี๋ยวเดียวกัน
เฮ้ย โอ้โห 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 ครับ มาแล้วครับ อีกหนึ่งแต้ม มาครับ มื้อนี้เซียนแข่วแก้มือเนี่ย ได้หลายกว่าเก่าตัวหนึ่งครับ มื้อนี้ได้หนูใหญ่สามสี่ตัวครับ หมานครับ